สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ แปด สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะวันนี้ต้องบอกว่ามาพูดคุยกันครับกับสินเชื่อบ้านที่มาแรงนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับธนาคารธอสนะฮะธนาคารเพื่อคนไทยที่จะมีบ้านนะครับได้ง่ายๆเลยทีเดียวนะครับอัปเดตกันครับผมนะสามสินเชื่อสำคัญกับธนาคารธอสเนี่ยนะครับโครงการแรกหรือว่าสินเชื่อแรกเราเรียกว่าสินเชื่อบ้านแสนสุขนะครับผมอันนี้น่าสนใจครับดอกเบี้ยปีแรกต่ำเลยทีเดียว หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสินเชื่อต่อมาครับเป็นสินเชื่อบ้านอยู่เย็นเป็นสุขนะนะครับผมอันนี้ก็สามารถที่จะดำเนินการดูรายละเอียดนะสำหรับในเรื่องของนะท่านไหนที่สนใจนะครับก็ต้องบอกว่าดอกเบี้ยต่ำเช่นเดียวกันครับปีแรก สองจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับแล้วก็สินเชื่ออีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะฮะตรงกับเดือนนี้เลยก็คือนะครับสินเชื่อบ้านกตัญญูครับเลี้ยงดูผู้อุปการีนะนะครับก็ต้องบอกว่าดอกเบี้ยปีที่หนึ่งถึงปีที่สี่เนี่ยนะอยู่ที่ สามจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็คิดที่ เอ็ม อาร์ ปัจจุบันของธอสนะ หกจุดสี่ศูนย์ นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาไล่เรียงนะครับรายละเอียดทั้งสามสินเชื่อกันนะครับว่ากันด้วยเรื่องบ้านล้วนๆเลยวันนี้นะครับเพื่อให้ท่านเนี่ยนะครับได้มีข้อมูลเนาะอัปเดตกันนะครับนะเผื่อจะได้ศึกษาและก็ตัดสินใจนะครับเป็นอีกหนึ่งข้อมูลสำคัญที่ประกอบในเรื่องของการเทียบเคียงกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันแต่ละนะครับสินเชื่อเลยนะครับเริ่มจากนะครับโครงการบ้านนะครับธอสแสนสุขปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็ปัจจุบันก็โอ้โหยอดฮิตนะวันนี้ลงมาเจาะลึกอีกครั้งหนึ่งนะครับให้กับทุกท่านได้เห็นภาพนะครับกำหนดระยะเวลานะครับในการยื่นกู้ครับภายในวันที่ สามสิบ ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กำหนดระยะเวลาอนุมัติและทำนิติกรรมภายใน สามสิบเอ็ด มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับวงเล็บครับธนาคารสงวนสิทธิ์ในการกำหนดระยะเวลาสิ้นสุดโครงการก่อนกำหนดครับหากธนาคารให้สินเชื่อเต็มวงเงินของโครงการแล้วนะครับอันนี้ก็ต้องดูด้วยนะครับวัตถุประสงค์ของการยื่นกู้นะครับผมนะถ้าเป็นการกู้ใหม่ก็ประกอบไปด้วยเพื่อซื้อที่ดินพร้อมอาคารนะหรือว่าห้องชุดครับเพื่อปลูกสร้างอาคารหรือเพื่อซื้อที่ดินพร้อมปลูกสร้างอาคารครับเพื่อไถ่ถอนจำนองที่ดินพร้อมอาคารหรือว่าห้องชุดจากสถาบันการเงินอื่นนะครับเพื่อไถ่ถอนจำนองที่ดินเปล่าจากสถาบันการเงินอื่นพร้อมปลูกสร้างอาคารนะครับเพื่อไถ่ถอนจำนองที่ดินพร้อมอาคารจากสถาบันการเงินอื่นและก็ปลูกสร้างอาคารหรือต่อเติมครับหรือว่าขยายหรือซ่อมแซมอาคารได้นะครับเพื่อซื้ออุปกรณ์หรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกที่เกี่ยวเนื่องเพื่อประโยชน์นะครับในการอาศัยพร้อมกับการขอกู้วัตถุประสงค์หลักนะครับนะหรือจะเป็นนะครับเพื่อชำระค่าเบี้ยประกันชีวิตคุ้มครองสินเชื่อนะครับ เอ็ม อาร์ ที เอ พร้อมกับการขอกู้ในวัตถุประสงค์หลักนะฮะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะนะครับคำว่านิยามอาคารหมายถึงอะไรหมายถึงว่าเป็นบ้านเดี่ยวก็ได้บ้านแฝดนะครับทาวน์โฮมอาคารพาณิชย์เพื่อที่อยู่อาศัยยกเว้นบ้านเช่าหรือว่าแฟลตนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ควรทราบนะครับ เรามาดูครับในเรื่องของวงเงินของสินเชื่อบ้านแสนสุขนะครับก็ต้องบอกว่าให้วงเงินกู้สูงสุดไม่เกินสองล้านห้าแสนบาทต่อรายต่อหลักประกันนะครับระยะเวลาการผ่อนเนี่ยไม่น้อยกว่าสามปีนะฮะแล้วก็ไม่เกินสี่สิบปีนะครับอายุผู้กู้รวมกับระยะเวลาของผู้กู้ต้องไม่เกินนะครับเจ็ดสิบปีอ่านะครับมาดูอัตราแล้วก็ดอกเบี้ยค่าธรรมเนียมกันนะครับในส่วนของอัตรานะครับแล้วก็ดอกเบี้ยหรือค่าธรรมเนียมเนี่ยนะครับวัตถุประสงค์นะเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยนะหรือชำระค่าเบี้ยประกันเนาะนะครับปีที่หนึ่งนะครับผมก็ต้องบอกว่าอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปีที่สองครับอยู่ที่ สามจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับแล้วก็ปีที่สามอยู่ที่ เอ็ม อาร์ ลบ สองจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปัจจุบันเนี่ยนะครับ เอ็ม อาร์ ของธนาคารธอสครับอยู่ที่ หกจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะก็เอาไปลบแล้วก็ปีที่สี่จนถึงนะครับตลอดอายุสัญญานะก็ว่ากันด้วยสามกลุ่มครับกลุ่มลูกค้าสวัสดิการอันนี้ก็จะได้ เอ็ม อาร์ ลบ หนึ่งจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับกรณีลูกค้ารายย่อยนะก็อยู่ที่ เอ็ม อาร์ ลบ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับกรณีซื้ออุปกรณ์นะก็จะเท่ากับ เอ็ม อาร์ ก็ตามที่นะครับ เอ็ม อาร์ ปัจจุบันเนาะในปีนั้นๆนะครับผมนะนี่ก็เป็นในส่วนของอัตราดอกเบี้ยนะนะครับปีแรกก็ถูกเลยทีเดียวนะครับกรณีวัตถุประสงค์นะครับขอกู้ซื้ออุปกรณ์นะครับหรือว่าที่ขอกู้พร้อมนะครับกับการขอกู้ในวัตถุประสงค์หลักนะที่มีการแบ่งจ่ายเป็นงวดนะตามผลการก่อสร้างบัญชีนะครับซื้ออุปกรณ์ในอัตราดอกเบี้ยนะครับก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะปีที่หนึ่งนะครับจนถึงตลอดอายุสัญญาก็เท่ากับ เอ็ม อาร์ เลยอ่านี่ก็กรณีแบบนี้นะนะครับในส่วนของอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงนะครับในตลอดนะอายุสัญญานะถ้าเราดูเป็นลูกค้าสวัสดิการก็อยู่ที่ สี่จุดเก้าสองเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับกรณีลูกค้ารายย่อยอยู่ที่ ห้าจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ นะกรณีซื้ออุปกรณ์ก็อยู่ที่ ห้าจุดห้าเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่แจ้งกันให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับ เรามาดูในเรื่องของนะครับค่าธรรมเนียมเนี่ยก็เป็นไปตามที่ระเบียบปฏิบัติการสินเชื่อของธนาคารนะครับคุณสมบัติบ้าง นะครับแล้วก็เอกสารที่ใช้สมัครมีอะไร เราเริ่มจากคุณสมบัติของผู้กู้ก่อนก็จะเป็นลูกค้ารายย่อยทั่วไปหรือเป็นลูกค้าที่ใช้สิทธิ์ตามข้อตกลงโครงการสวัสดิการเงินกู้เพื่อที่อยู่อาศัยประเภทไม่มีเงินฝากวงเล็บหักเงินเดือนนะนะครับต่อมาครับเอกสารถ้าเป็นเอกสารส่วนบุคคลที่ต้องเตรียมเนี่ยก็จะมีบัตรประจำตัวประชาชนนะครับหรือว่าบัตรข้าราชการทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้านนะครับสำเนาทะเบียนสมรสใบหย่าใบมรณะอันนี้ถ้ามีนะครับสำเนาใบเปลี่ยนชื่อนะครับสกุลอันนี้ถ้ามีสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนคู่สมรสถ้ามีนะอ่าอันนี้ก็เป็นเอกสารที่จะต้องเตรียมนะครับต่อมาครับถ้าเป็นประเภทเอกสารทางการเงินเนาะนะครับก็เป็นกลุ่มพนักงานปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็นลักษณะพนักงานปัจจุบันนะครับก็จะต้องมีหนังสือรับรองเงินเดือนครับมีสลิปเงินเดือนหรือหลักฐานการรับเงินเดือนย้อนหลังสามเดือนนะแล้วก็สำเนาบัญชีเงินฝากย้อนหลังหกเดือนอ่านะครับผมนี่ก็เป็นสิ่งที่นะครับแจ้งกันให้กับทุกท่าน ได้รับทราบนะครับ ผู้ประกอบอาชีพอิสระบ้างนะครับ ถ้าเป็นกลุ่มนี้เนี่ยก็จะใช้สำเนาบัญชีเงินฝากย้อนหลัง สิบสอง เดือน หรือหลักฐานแสดงฐานะการเงินอื่นๆนะพร้อมเอกสารฉบับจริงนะครับ สำเนาทะเบียนการค้านะครับ หรือทะเบียนบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนะครับ หลักฐานการเสียภาษีเงินได้นะครับ รูปถ่ายกิจการนะครับ รวมไปถึงสำเนาใบประกอบวิชาชีพครับ เอกสารหลักประกันมีอะไรบ้างที่ต้องเตรียมนะ ก็จะมีสำเนาสัญญาจะซื้อจะขายหรือสัญญาวางมัดจำ สัญญาเช่าซื้อการเคหะและหนังสือรับรองยอดคงเหลือ อันนี้กรณีซื้อนะครับ หลักฐานการเป็นเจ้าของอาคารครับ สำเนาสัญญาซื้อขายฉบับสำนักงานที่ดินทดสิบสาม หรือนะครับอชยี่สิบสาม สำเนาหนังสือสัญญาขายที่ดินฉบับกรมที่ดินครับ สำเนาโฉนดที่ดินนะฮะ หรือว่านสสามก หรือหนังสือแสดงกรรมสิทธิ์ห้องชุดนะฮะ วงเล็บอสสอง ถูกหน้านะครับ ใบอนุญาตปลูกสร้างนะฮะ หรือว่าต่อเติมนะครับ แบบแปลนใบประมาณการปลูกสร้างหรือว่าสัญญาว่าจ้างก่อสร้างนะฮะ อื่นๆวงเล็บถ้ามีนะฮะ หมายเหตุครับ ธนาคารขอสงวนสิทธิ์ในการขอเอกสารต่างๆนะของผู้กู้เพิ่มเติมนะเพื่อใช้ประกอบพิจารณาในเรื่องของสินเชื่อของธนาคารนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็น ตัวแรกนะฮะที่นำมาแบ่งปันแล้วก็เจาะลึกกันนิดนึงนะครับทีนี้มันมีข้อมูลตัวหนึ่งน่าสนใจนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของนะครับอัตราดอกเบี้ยนะครับที่แบ่งปันไปแต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือตรงนี้ฮะในเรื่องของตารางประมาณการเงินงวดนะครับในการผ่อนชำระต่อเดือนซึ่งเขาก็จะมีแจกแจงแบ่งเป็นวงเงินนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับผมยอด ห้าแสน นะระยะเวลาในการชำระสามสิบปีก็ผ่อนเดือนละ สองพันสองร้อย บาทอย่างนี้เป็นต้นนะอันนี้เป็นลักษณะที่ให้เราเห็นในเรื่องของตารางประมาณการจ่ายงวดแต่ละเดือนเลยนะครับสมมุติว่าขยับมาเป็นวงเงินหนึ่งล้านบาทนะครับท่านขอกู้อยู่ที่เท่าไหร่ครับสามสิบปีนะก็จะอยู่ที่ สี่พันสามร้อย บาทอย่างนี้เป็นต้นนะหรือว่าสี่สิบปีเนี่ยก็ผ่อนอยู่ที่เดือนละ สามพันหกร้อย บาทอย่างนี้เป็นต้นนะอ่านะครับผมก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจสำหรับในเรื่องของสินเชื่อนะครับโครงการธอส.บ้านแสนสุขปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมอ่ะอันนี้คือสินเชื่อตัวแรกนะครับเดี๋ยวเราไปดูการสินเชื่อตัวที่สองกันบ้างว่ามีรายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับต่อมาครับผมสินเชื่อตัวที่สองครับสินเชื่อบ้านอยู่เย็นเป็นสุขปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อ่ามาดูกันครับผมน่าสนใจอย่างไรนะครับต้องบอกว่าสินเชื่อตัวนี้เนี่ยนะครับกำหนดระยะเวลายื่นคำขอกู้ครับตั้งแต่หนึ่งมิถุนายนนะฮะจนถึงยี่สิบเก้ากันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะถ้าเราดูก็คือเดือนหน้านี้หมดแล้วนะสิ้นเดือนหน้านี้ถ้าใครสนใจสินเชื่อตัวนี้นะครับกำหนดระยะเวลาอนุมัติแล้วก็นิติกรรมภายในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมนะต้องจบในเดือนกันยายนนี้นะครับ วัตถุประสงค์ในการยื่นกู้ครับ กรณีกลุ่มนะครับกู้ใหม่นะนะครับ เพื่อซื้อที่ดินอาคาร เพื่อปลูกสร้างอาคาร เพื่อซื้อที่ดินพร้อมปลูกสร้างอาคารนะครับ เพื่อต่อเติมหรือขยาย หรือซ่อมแซมอาคารนะครับ เพื่อซื้ออุปกรณ์ หรือสิ่งอำนวยความสะดวก วงเล็บครับ เฉพาะโซลาร์รูฟเท่านั้น อ่า นี่ก็คือเป็นในเรื่องของระบบโซลาร์เซลล์นะ ก็คือเป็นสิ่งที่เอามาช่วยเนาะในเรื่องของนะครับการประหยัดพลังงานต่างๆนะครับ พร้อมกับการขอกู้ในวัตถุประสงค์หลักของผลิตภัณฑ์นี้เท่านั้นนะครับ กรณีนะครับกู้เพิ่มนะมีอะไรบ้างก็ต้องบอกว่าเพื่อปลูกสร้าง เพื่อต่อเติมนะครับ ขยายซ่อมแซมอาคารนะครับ เพื่อซื้ออุปกรณ์ หรือสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ วงเล็บเฉพาะโซลาร์รูฟเท่านั้นนะครับ หรือจะเป็นนะครับกู้เพื่อชำระค่าเบี้ยประกันชีวิตคุ้มครองสินเชื่อนะครับ เอ็ม อาร์ ที เอ เพื่อชำระค่าเบี้ยประกันชีวิตคุ้มครองสินเชื่อนะครับ วงเล็บ เอ็ม อาร์ ที เอ นะพร้อมกับการขอกู้ในวัตถุประสงค์หลักของผลิตภัณฑ์นี้เท่านั้นนะครับอ่านี่ก็เป็นสิ่งที่ควรทราบนะครับ หมายเหตุนิดนึงครับ นิยามคำว่าอาคารหมายถึงบ้านเดี่ยวบ้านแฝดทาวน์เฮาส์อาคารพาณิชย์ เพื่อที่อยู่อาศัยนะครับ ยกเว้นแฟลตหรือว่าบ้านเช่านะนะครับ วงเงินหรือว่าเวลากู้นะครับ ผมวันนี้ก็ต้องบอกว่าวงเงินก็ต้องบอกว่าเป็นวงเงินกู้ขั้นต่ำนะครับ หรือว่าสูงสุดนะ เป็นไปตามระเบียบปฏิบัติของสินเชื่อ วงเงินกู้ตามเกณฑ์หลักประกันให้เป็นไปตามระเบียบปฏิบัติงานสินเชื่อนะครับ วงเงินกู้ตามเกณฑ์รายได้นะครับ ให้เป็นไปตามระเบียบปฏิบัติงานสินเชื่อเช่นเดียวกันนะครับ ระยะเวลาในการกู้นะครับก็ไม่น้อยกว่า สาม ปี ไม่เกิน สี่สิบ ปีนะครับอายุผู้กู้รวมกับระยะนะฮะเวลากู้ต้องไม่เกิน เจ็ดสิบ ปี ยกเว้นข้าราชการตุลาการอัยการหรือว่าอื่นๆ ที่มีอายุเกษียณมากกว่า หกสิบ ปีนะครับให้ใช้อายุของผู้กู้เมื่อรวมกับระยะเวลาของการกู้นะครับต้องไม่เกิน เจ็ดสิบห้า ปีนะครับนะครับต่อมาครับมาดูอัตราดอกเบี้ยแล้วก็ค่าธรรมเนียมนี่ฮะนะครับอัตราดอกเบี้ยต้องบอกว่าปีที่หนึ่งครับอยู่ที่ สองจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อันนี้ก็ถือว่าไม่สูงนะก็ถือว่าอยู่ในระดับนะครับค่อนข้างต่ำเลยนะครับปีที่สองนะครับอยู่ที่ สามจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับผมแล้วก็ปีที่สามนะอยู่ที่ เอ็ม อาร์ ลบ สามจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่เราต้องดูรายละเอียดตรงนี้นะครับส่วนปีที่สี่จนถึงตลอดอายุสัญญาก็แบ่งเป็นสามลักษณะเหมือนกันก็คือว่ากรณีลูกค้าสวัสดิการก็จะได้ เอ็ม อาร์ ลบ หนึ่งจุดศูนย์ กรณีลูกค้ารายย่อยนะครับอยู่ที่ เอ็ม อาร์ ลบ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ กรณีกู้ซื้ออุปกรณ์ก็อยู่ที่ เอ็ม อาร์ อาร์ ในปัจจุบันปีนั้นๆนะครับอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงตลอดอายุสัญญานะก็ไม่ต่างกันมากลูกค้าสวัสดิการก็อยู่ที่ สี่จุดเก้าเก้า เปอร์เซ็นต์ ลูกค้ารายย่อยอยู่ที่ ห้าจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ อุปกรณ์อยู่ที่ ห้าจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับนะครับผมนะนี่ก็เป็นสิ่งที่แจ้งกันให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับทีนี้ครับถ้าเราดูค่าธรรมเนียมค่าปรับเนี่ยก็เป็นไปตามระเบียบเนาะปฏิบัติงานสินเชื่อของธนาคารครับมาดูคุณสมบัตินิดนึงแล้วก็เอกสารนะ คุณสมบัติของผู้กู้ครับต้องซื้อที่อยู่อาศัยที่มีการออกแบบหรือว่าใช้อุปกรณ์ประหยัดพลังงานนะตามเงื่อนไขที่ธนาคารกำหนดนะครับ เอกสารส่วนบุคคลครับก็จะต้องเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนหรือว่าบัตรข้าราชการ สำเนาทะเบียนบ้านสำเนาทะเบียนสมรสใบหย่าใบมรณะนะครับสำเนาใบเปลี่ยนชื่อสกุลสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของคู่สมรสอันนี้ถ้ามีนะครับ ในกรณีเอกสารของการเงินบ้างนะครับเป็นพนักงานประจำก็จะต้องเตรียมหนังสือผ่านสิทธิสวัสดิการหนังสือรับรองเงินเดือนนะครับสลิปเงินเดือนหรือว่าหลักฐานรับเงินเดือนย้อนหลังสามเดือน สำเนานะครับบัญชีเงินฝากย้อนหลังหกเดือนนะครับอันนี้กรณีอาชีพประจำนะนะครับต่อมาในกลุ่มผู้ประกอบอาชีพอิสระบ้างสิ่งที่จะต้องเตรียมมีอะไรบ้างก็จะมีสำเนาบัญชีเงินฝากย้อนหลังสิบสองเดือนหรือหลักฐานนะครับแสดงฐานะการเงินอื่นๆนะครับพร้อมเอกสารฉบับจริงนะสำเนาทะเบียนการค้าครับทะเบียนบริษัทหรือว่าห้างหุ้นส่วนนะหลักฐานการเสียภาษีเงินได้รูปถ่ายกิจการสำเนาใบประกอบวิชาชีพนะครับ เอกสารหลักประกันนะครับก็จะมีสิ่งที่จะต้องเตรียมก็คือสำเนาสัญญาจะซื้อจะขายสัญญาวางมัดจำนะครับสำเนาหนังสือสัญญาขายที่ดินฉบับกรมที่ดินสำเนาโฉนดที่ดินนะครับนสสามกหรือหนังสือกรรมสิทธิ์ห้องชุดนะครับหรืออสจุดสองทุกหน้าแล้วก็อื่นๆนะครับวงเล็บถ้ามีประกอบนะก็นำมานะครับทำการยื่นประกอบได้เช่นเดียวกันนะครับหมายเหตุครับธนาคารขอสงวนสิทธิ์ในการขอเอกสารต่างๆของผู้กู้เพิ่มเติมครับเพื่อใช้ประกอบพิจารณาในสินเชื่อของโครงการนะครับผมอ่ะนี่ก็เป็นนะครับในเรื่องของสินเชื่อตัวที่สองนะครับน่าสนใจนะครับรายละเอียดตามที่เราแบ่งปันไปเลยครับก็คือสินเชื่อบ้านอยู่เย็นเป็นสุขปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเอาละนะครับมาพูดถึงสินเชื่อตัวที่สามตรงกับนะครับเดือนสิงหาคมแน่นอนนะฮะเป็นสิ่งที่หลายท่านนะครับก็อยากจะดูแลนะครับผู้อุปการีนะคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายอ่ะน่าสนใจครับในเรื่องของสินเชื่อโครงการบ้านกตัญญูเลี้ยงดูบุปการีนะครับอ่ะมาดูกันครับว่ามีรายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับต้องบอกว่าสินเชื่อเนี่ยจะสิ้นสุดระยะเวลานะครับยื่นกู้นะครับแล้วก็ทำนิติกรรมเมื่อธนาคารให้สินเชื่อเต็มกรอบวงเงินของธนาคารอันนี้ก็ไม่ได้มีกำหนดระยะเวลาแต่ว่าดูที่วงเงินนะครับที่เขาตั้งไว้นะครับผมก็สอบถามเพิ่มเติมกันนะครับมาดูครับรายละเอียดครับวัตถุประสงค์การยื่นกู้ก่อนนะครับอันแรกนะเพื่อซื้อที่ดินพร้อมอาคารหรือว่าซื้อห้องชุดนะครับเพื่อปลูกสร้างอาคารหรือว่าเพื่อซื้อที่ดินพร้อมปลูกสร้างอาคาร เพื่อไถ่ถอนจำนองที่ดินพร้อมอาคารหรือห้องชุดจากสถาบันการเงินอื่นครับเพื่อไถ่ถอนจำนองที่ดินเปล่าจากสถาบันการเงินอื่นพร้อมปลูกสร้างอาคารเพื่อซื้ออุปกรณ์หรือสิ่งอำนวยความสะดวกที่เกี่ยวเนื่องนะครับเพื่อประโยชน์ในการอยู่อาศัยพร้อมกับการขอกู้ในวัตถุประสงค์หลักตามข้อหนึ่งและก็ข้อสามครับแล้วก็เพื่อชำระค่าเบี้ยประกันนะฮะชีวิตคุ้มครองสินเชื่อ เอ็ม อาร์ ที เอ นะครับพร้อมกับการขอกู้ในวัตถุประสงค์หลักนะฮะหมายเหตุเหมือนกันเลยครับอาคารหมายถึงบ้านเดี่ยวบ้านแฝดทาวน์เฮาส์อาคารพาณิชย์เพื่อที่อยู่อาศัยนะครับยกเว้นบ้านเช่าหรือว่าแฟลตนะครับ วงเงินหรือว่าเวลากู้เนี่ยนะครับก็จะเป็นวงเงินเนี่ยเป็นไปตามระเบียบปฏิบัติงานสินเชื่อนะครับรายย่อยนะฮะระยะเวลาในการผ่อนเนี่ยก็จะมีระยะเวลาการกู้ไม่น้อยกว่าห้าปีแล้วก็ไม่เกินสี่สิบปีอายุผู้กู้รวมกับจำนวนปีของนะครับกู้เนี่ยต้องไม่เกินเจ็ดสิบปีนะครับอันนี้ก็ยกเว้นข้าราชการตุลาการอัยการหรือว่าอื่นๆที่มีอายุเกษียณมากกว่าหกสิบปีนะครับก็ให้ใช้อายุผู้กู้เมื่อรวมกับระยะเวลาในการขอกู้ต้องไม่เกินเจ็ดสิบห้าปีนะครับ เรามาดูอัตราดอกเบี้ยแล้วก็ค่าธรรมเนียมกันบ้างนะครับในส่วนของอัตราดอกเบี้ยของโครงการนี้นะครับก็คือปีที่หนึ่งถึงปีที่สี่อยู่ที่ เอ็ม อาร์ ลบ สามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับถ้าเราดู เอ็ม อาร์ อาร์ ในปัจจุบันของธนาคารธอสก็ หกจุดสี่ศูนย์ ถูกไหมนะก็ไปลบนะครับผมก็จะอยู่ประมาณ สามจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับโดยประมาณอ่ะอันนี้ก็เทียบเคียงกันนะนะก็ไปให้พวกเราได้เห็นภาพนี้ก็ปีที่หนึ่งปีที่สี่เลยนะครับส่วนปีที่ห้าจนถึงตลอดอายุสัญญานะครับก็ถ้าเป็นกลุ่มลูกค้ารายย่อยเนี่ยก็อยู่ที่ เอ็ม อาร์ ลบ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีกรณีลูกค้าสวัสดิการครับอยู่ที่ เอ็ม อาร์ ลบ หนึ่งจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีกรณีนะครับซื้ออุปกรณ์ก็เท่ากับ เอ็ม อาร์ ในปีนั้นนะครับอ่านี่ก็เป็นลักษณะนะครับอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงตลอดอายุสัญญานะครับผมถ้าเป็นลูกค้าสวัสดิการก็อยู่ที่ สี่จุดเก้าหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ กรณีลูกค้ารายย่อยนะครับอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งแปดสองเปอร์เซ็นต์ กรณีซื้ออุปกรณ์ครับอยู่ที่ ห้าจุดสี่ห้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่แจ้งกันนะครับเรามาดูในเรื่องของคุณสมบัติแล้วก็เอกสารบ้างนะครับคุณสมบัตินะก็เป็นประชาชนทั่วไปเลยที่ต้องการมีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองเพื่ออยู่อาศัยร่วมกับบิดาหรือว่ามารดาเพื่ออุปการะการเลี้ยงดูครับอันนี้ชัดเจนนะฮะ เอกสารครับผมก็จะมีเอกสารส่วนบุคคลประกอบไปด้วยครับบัตรประจำตัวประชาชนหรือว่าบัตรข้าราชการนะครับทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้านสำเนาทะเบียนสมรสนะครับใบหย่าใบมรณบัตรวงเล็บถ้ามีครับสำเนาใบเปลี่ยนชื่อสกุลอันนี้ถ้ามีสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนคู่สมรสอันนี้ถ้ามีนะเอกสารทางการเงินครับถ้าเป็นลูกจ้างประจำก็ต้องเตรียมหนังสือผ่านสิทธิสวัสดิการหรือว่าหนังสือรับรองเงินเดือนนะสลิปเงินเดือนหรือว่าหลักฐานการรับเงินเดือนย้อนหลังสามเดือนสำเนาบัญชีเงินฝากนะครับย้อนหลังหกเดือนนะครับ ผู้ประกอบอาชีพอิสระนะครับก็จะมี สำเนาบัญชีนะครับเงินฝากย้อนหลัง สิบสอง เดือนนะฮะหรือว่าหลักฐานแสดงฐานะการเงินอื่นๆนะครับวงเล็บพร้อมเอกสารฉบับจริง สำเนานะครับผมทะเบียนบ้านการค้าหรือว่าทะเบียนบ้านบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนะครับหลักฐานการเสียภาษีเงินได้รูปถ่ายกิจการครับรวมไปถึงสำเนาใบประกอบวิชาชีพนะครับ เอกสารหลักประกันมีอะไรนะครับก็จะมีสำเนาสัญญาจะซื้อจะขายหรือสัญญาวางมัดจำหรือว่าจะเป็นสัญญาเช่าซื้อการเคหะและก็หนังสือรับรองยอดคงเหลือวงเล็บกรณีซื้อนะหลักฐานการเป็นเจ้าของอาคารนะครับสำเนาสัญญาซื้อขายฉบับสำนักงานที่ดินสำเนาหนังสือสัญญาขายที่ดินนะครับฉบับกรมที่ดินนะสำเนาโฉนดที่ดินครับหรือว่านสสามกนะหรือว่าหนังสือแสดงกรรมสิทธิ์ห้องชุดวงเล็บอชจุดสองถูกหน้านะครับแล้วก็ใบอนุญาตปลูกสร้างหรือว่าต่อเติมแบบแปลนนะครับผมรวมไปถึงใบประเมินการปลูกสร้างหรือว่าสัญญาว่าจ้างก่อสร้างอื่นๆอันนี้ถ้ามีนะครับนะ หมายเหตุครับธนาคารขอสงวนสิทธิ์ในการขอเอกสารต่างๆของผู้กู้เพิ่มเติมเพื่อใช้ประกอบการพิจารณาสินเชื่อนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่นำมาอัปเดตกันเนาะสำหรับในเรื่องของสินเชื่อที่สามนี้ก็คือโครงการบ้านกตัญญูเลี้ยงดูบุพการีนะครับผมก็สามสินเชื่อที่พูดคุยกันในวันนี้ก็น่าจะเป็นแนวทางแล้วกันเนาะสำหรับใครหลายท่านที่ต้องการหาสินเชื่อนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งธนาคารเนาะนะครับที่มีสินเชื่อหลากหลายนอกเหนือจากสามโครงการนี้นะก็จะมีสินเชื่อโครงการอื่นอีกเยอะเลยนะครับนะฮะก็ลองเข้ามาศึกษาดูนะครับบนเว็บไซต์ของธนาคารธอส.ได้วันนี้ก็ขอบคุณข้อมูลจากธนาคารธอส.นะครับหรือว่าธนาคารอาคารสงเคราะห์นั่นเองที่แบ่งปันข้อมูลภาพประมาณนี้นะครับผมเอาละวันนี้ก็น่าจะอิ่มนะฮะในเรื่องของการดูสินเชื่อยอดฮิตของธนาคารธอส.นะว่ามีสินเชื่อตัวไหนนะครับมาแรงฮิตในช่วงนี้นะครับผมก็สามตัวนี้แหละนะก็ฮิตเลยทีเดียวนะครับผมเอาละวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ